สวัสดีครับต่อ อี พี สองครับผมวันนี้ก็เราจะเดินถึง บ้านหลางนะครับผมก็เป็นบ้านเรียกว่า บ้าน หลังเขียวครับสมัยก่อนผมก็เดิน โรงเรียนมาอยู่จุดนี้ครับเป็นบ้านที่ หลายคนก็อยู่ข้างทางก็เป็นบ้านร้างครับผม ครับ ขนลุกเลยครับผม <laughs> เออ ครับ ขนลุกมากเลยครับ เป็นบ้านร้างครับ เดี๋ยวครับ ขนผมลุกเลยครับเดี๋ยวผมพูดเมื่อกี้นี่ครับ เป็นบ้านหลางครับ ก็ สมัยตั้งแต่ผมเดิน เดินไปเรียนครับผมต้องผ่านจุด บ้านหลังนี้ครับ บ้านก็ไม่มีใครอยู่ครับ ตั้งแต่ผมอายุ อนุบาล ครับ ไป เมื่อกี้ครับผมพูดพอดี ขนลุกเลย พอดีก็บรรยากาศมันก็วังเวงด้วยครับ มันก็มืดเริ่มมืดครับผม โอ้ย เมื่อกี้ขนลุกสู้เลย ครับไป วันนี้ก็มืดไวหน่อยครับ ขนลุกครับยังไม่หายเลย <laughs> สายยังแค่เดินผ่านเฉยๆครับก็บรรยากาศวันเวง บรรยากาศได้เลยครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วครับ ถ่ายไปคุยไป โอ้บรรยากาศมืดไวเลย หน้าหนาวเนี่ยมืดไว ถ้าพวกหน้า พวกหน้าร้อนนี่ครับก็อาจจะค่ำช้าหน่อยครับ เมื่อกี้ผมพูดปุ๊บขนลุกขึ้นเลย อากาศมันให้เลยวังเวงมากเลย ไปเดี๋ยวผมจะถึงบ้านแล้วครับ โอเคครับผมจะถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว นานๆทีก็ได้วิ่งออกกำลังกายครับ นี่ก็บ้านอา ถึงบ้านแล้วครับ แล้วก็นั่งสักพักก็อาบน้ำอาบน้ำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะกับผมวันนี้ผมก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ